อำเภอปากช่อง อำเภอที่มีตำแหน่งที่ตั้งไม่ห่างไกลจากศูนย์กลางของประเทศอย่าง การขยายตัวทางด้านธุรกิจมากยิ่งขึ้น และเป็นฐานการผลิตให้กับบริษัทขนาดใหญ่หลายๆบริษัท ที่จัดจำหน่ายสินค้าทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ และเพราะการขยายของเมืองและจำนวนของสถานประกอบการที่เพิ่มมากขึ้นนี้เอง ทำให้ความต้องการพนักงานในตลาดแรงงานในอำเภอปากช่องก็เพิ่มขึ้น ดังนั้นเป็นที่แน่ชัดว่าการจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพ จะมีส่วนสำคัญต่อการสร้างโอกาสที่ดีของเยาวชนอำเภอปากช่อง ในการได้งานทำและคุณภาพชีวิตที่ดี วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการปากช่อง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นหนึ่งในสามของสถานศึกษาประเภทอาชีวศึกษาของอำเภอปากช่อง ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่ทำการผลิตผู้เรียนออกสู่ตลาดแรงงาน เป็นจำนวนมากในแต่ละปีการศึกษา ตลอดระยะเวลา สามสิบสาม ปี ด้วยความมุ่งมั่นและการพัฒนาตนเองของวิทยาลัย ภายใต้การบริ อาจารย์เฉลิมพล จิตหนัก รองผู้อำนวยการฝ่ายดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สูตรการเรียนการสอน ระดับชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขางาน การขาย การบัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ และการท่องเที่ยว หัวหน้าสาขาวิชาการขาย อาจารย์ธันรดี สำอางกูล หัวหน้าสาขาวิชาการบัญชี อาจารย์บังออน ทองจำรัด หัวหน้าสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาจารย์กฤษณา ลุนมาศ หัวหน้าสาขาวิชาการท่องเที่ยว อาจารย์กนกการ เติมทรัพย์ หัวหน้าสาขาวิชาการจัดการทั่วไป อาจารย์สุรเชษฐ์ สิงห์นันท์ จากความสำเร็จที่มีมาอย่างต่อเนื่อง เป็นแรงผลักดันให้คณะผู้บริหาร อาจารย์ และบุคลากร ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดกับการพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ เป็นผู้ที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามปรัชญาของสถานศึกษาคือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย เรียนดี หมายถึง การจัดการศึกษาที่เน้นกระบวนการฝึกปฏิบัติจริง เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะและประสบการณ์ในงานอาชีพ สามารถนำไปปฏิบัติงานอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม บุคลิกภาพ และเจตคติที่เหมาะสม สามารถประกอบอาชีพอิสระ หรือศึกษาต่อได้อย่างสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจสังคม และสถานภาพของผู้เรียน มีการฝึกประสบการณ์จริง กิจกรรมสนับสนุนพัฒนาการของผู้เรียนอย่างเหมาะสมกับระดับการศึกษา ทั้งในระดับชุมชนและจังหวัด เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะทางด้านกีฬา มุ่งเน้นวินัยในการฝึกซ้อม และการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเน้นวินัยกับการกำหนด กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ ที่เกี่ยวข้องกับความประพฤติของผู้เรียน มีผู้รับผิดชอบดูแล ติดตามแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบของฝ่ายดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ควบคู่ไปกับการเสริมสร้าง คุณธรรมจริยธรรม กิริยามารยาท และคุณลักษณะอันพึงประสงค์
ตลอดระยะเวลา สามสิบสาม ปี วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการปากช่อง มีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพของเยาวชนอำเภอปากช่อง ให้มีความรู้มีทักษะ และมีความสามารถที่จะทำงานได้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ และการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอปากช่อง และตลาดแรงงานของประเทศไทย อีกทั้งยังสามารถเข้าศึกษาต่อในสถานศึกษาภาครัฐ และเอกชนได้ตรงตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียน
พปชสืบนามความสามัคคีรวมรัก